ไม่รู้ไม่ได้ หมอดูดังผ่าชื่อดวงสองนายก ประยุทธ์และประวิตร เรียกได้ว่าเป็นประเด็นฮอตภายหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์รับคำร้องของพรรคร่วมฝ่ายค้าน ปมนายกครบ แปด ปี ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และมีมติ ห้าต่อสี่ ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันนี้ คาดเข้าสู่กระบวนการพิจารณาแล้วเสร็จภายในเดือนกันยายนนี้ โดยมีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี เป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีแทนบิ๊กตู่แบบอัตโนมัติ จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ หมอมีนอรรถพลน้อยวงศ์ หมอดูชื่อดังระดับประเทศ ได้ออกมาทำนายดวงของสองผู้ยิ่งใหญ่นี้ว่า เริ่มด้วยดวงของประยุทธ์จันทร์โอชา เกิดวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด อายุ หกสิบแปด ปี ชื่อประยุทธ์ได้เลข สามสิบสาม หรือ หก ผลรวมเป็นดาวศุกร์ เด่นเรื่องการติดต่อสื่อสารกับคน แต่ต้องระวังด้านอารมณ์เป็นพิเศษ นามสกุลจันทร์โอชา ได้เลข สี่สิบสอง หรือ หก เป็นดาวศุกร์เช่นกัน ผลรวมเป็นดาวศุกร์ แม้จะเสริมกับดาวพื้นดวงรองอย่างดาวพฤหัสเป็นอย่างดี แต่จะไม่เสริมกับดาวหลักอย่างดาวเนปจูนมากนัก ทำให้หลายครั้งเวลาพูดอาจจะเด่นเรื่องอารมณ์มากเกินไป และผลรวมของนามสกุลก็เป็นดาวศุกร์เช่นเดียวกับชื่อ ทำให้อาจจะต้องวิเคราะห์ผลได้ผลเสียก่อนการพูดให้ดี ต่อไปเราจะมาวิเคราะห์ดวงกันค่ะ โดยหมอมีนได้วิเคราะห์ต่อว่า พื้นดวงนั้นดาวเนปจูนจะเด่น และดาวพฤหัสบดีแก้ปัญหาเอาตัวรอดได้ดี ส่วนดาวพฤหัสบดีจะทำให้สอนชาวบ้านเยอะ และชอบคนที่ทำตาม เหมาะกับการทำงานที่เป็นราชการและมีตำแหน่ง อิทธิพลจากดาวเนปจูนจะเด่นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา แต่ในปีนี้จะไม่ค่อยดีนัก และเริ่มลงมากขึ้นในปีหน้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับดวงของประวิตร วงษ์สุวรรณ นายกรักษาการคนล่าสุด หมอมีนได้บอกว่า เกิดวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด อายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี ผลรวมชื่อได้ ยี่สิบเจ็ด ตกเลข เก้า ดาวอังคารเป็นดาวแห่งชื่อเสียง เกียรติยศ เสริมบารมี ทำให้คนรักและสนับสนุน ส่วนนามสกุลนั้นผลรวมได้เลข สี่สิบแปด หรือเลข สาม จะเด่นเรื่องการทำงานด้านการเมือง การทหาร ทำงานตามระบบขั้นตอนได้ดี ดวงดาวพื้นฐาน ดวงดาวดีมาก และเด่นเรื่องการติดต่อสื่อสาร การเจรจาเข้าหาคน มีดวงนารีอุปถัมภ์ที่ดี มีเสน่ห์แบบลึกๆ ชอบสนับสนุนคนที่ถูกชะตาให้ทำงานดีๆ ปีนี้ดวงจะเด่น หลังช่วงสามเดือนหลังของปีนี้ มีโอกาสที่จะช่วยเหลือ เจรจา หรือเป็นตัวกลางในการทำงานใหญ่ได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ดีก็ต้องมาลุ้นสเต็ปต่อจากนี้ว่าบิ๊กตู่จะอยู่หรือไม่ บิ๊กป้อมจะยุบสภาแบบที่นักวิเคราะห์แนะนำหรือไม่ เลือกตั้งเมื่อไหร่ และจะลงชิงการเป็นนายกคนต่อไปไหม ก็ต้องรอติดตามกันดูค่ะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ โหรฟองสนานก็ได้เปิดคำทำนายดวงชะตาของบิ๊กตู่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เจอไล่ ทรยศ หักหลัง ตกเก้าอี้ แต่บุญเก่ายังแรง หลังจากที่ประชุมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้มีมติเป็นเอกฉันท์ ห้าต่อสี่ เสียง ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี หยุดปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตั้งแต่วันนี้เป็นชั่วคราว เพื่อเข้าสู่กระบวนการพิจารณาแล้วเสร็จในเดือนกันยายนนี้ โดยสำหรับบุคคลที่จะมาปฏิบัติหน้าที่รักษาการแทนก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ดวงชะตาทั้งของบิ๊กตู่และบิ๊กป้อม นักโหราศาสตร์ชื่อดังก็ได้เคยเปิดคำทำนายไว้ จากคำทำนายดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา ก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย โดยโหรฟองสนานจามอนจันทร์ นักโหราศาสตร์ชื่อดัง ก็ได้เคยทำนายดวงบิ๊กตู่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา โดยยกดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกณฑ์ชะตาบุคคลสำคัญแบบกว้างๆ จากฐานข้อมูลที่เปิดเผยทั่วไป ระบุว่า พลเอกประยุทธ์ยังมีแนวโน้มตกจากตำแหน่ง หรือถูกไล่ ทรยศ หักหลังเป็นระยะระยะตลอดปี เพียงแต่จะไล่ได้หรือไม่เท่านั้น เนื่องจากบุญเก่าของเขานั้นยังแรง หลังวันเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปรากฏการณ์ถ้าช่วงต้นปีวันเกิด ร้ายปลายจะดี หรือช่วงต้น ดีปลายจะร้าย ตำราบอกให้สงบจิต ตั้งแต่ แปด เมษายน ถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บุญเก่าจะเริ่มมาแรงพร้อมกับปรากฏการณ์ สั่นสะเทือนความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้อง หรือคนที่รักกันเหมือนญาติเป็นระยะระยะ โดยมีคำแนะนำว่าถ้าเปลี่ยนที่อยู่หรือรถน่าจะถูกโฉลกมาก อาการระยะนี้คือพฤหัสบดีจร ตัวแทนกฎหมายและศาลรัฐธรรมนูญ ถอยหลังไล่ล่าพระเสาร์จร ดาวประจำชีพที่กำลังถอยหลังหนี เลยเจอกันที่ศาลรัฐธรรมนูญ อาการดาวประจำชีพถอยหลัง เหมาะสำหรับทบทวนตัวเองว่าจะเอาอย่างไร ในระยะฐานอำนาจ ดาวเดช แตก พระราหูจรดาวเดช เดินอยู่ในภพที่สี่ของดวงชะตา ย้ายพัก หรือบ้าน หรือรถ ถ้าเลยวันเกิดปี หกหก ถึงวันเกิดปี หกเจ็ด พระเสาร์ดาวประจำชีพเป็นสีจร ชีวิตเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ได้เฮแน่ แต่จะสถานะอะไรนั้นก็ต้องตามโฉลก ส่วนดวงชะตาของบิ๊กป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ทำนายไว้ว่า ไม่ว่าจะลัคนาราศีใด จับตาลีลาชีวิตต้นเมษายน สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ที่จะเฟี้ยวฟ้าวถึงสิ้นปี แต่ระวังสุขภาพหลังหัวใจไว้สักหน่อย เน้นไปที่หลังวันเกิดเป็นต้นไป สำหรับบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ปัจจุบันอายุ หกสิบเจ็ด ปี เป็นนักการเมืองและอดีตนายทหารบกชาวไทย อดีตหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ซึ่งก่อรัฐประหารในประเทศไทย พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และเป็นคณะรัฐประหารที่ปกครองประเทศไทยในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นนายกรัฐมนตรีของไทยคนที่ ยี่สิบเก้า และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนปัจจุบัน โดยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรียาวนานถึง แปด ปี ก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีมติให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นการชั่วคราว ในส่วนของบิ๊กป้อมหรือพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี เป็นทหารบกและนักการเมืองชาวไทย ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผู้บัญชาการทหารบกระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ อดีตรองหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ได้ชื่อว่าเป็นพี่ใหญ่ของกลุ่มแยกบูรพาพยัคฆ์และกลุ่มสามปอ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรักษาการนายกรัฐมนตรีแทนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา